喵吼零耶靠，
เป็นผู้เอ้ยเอ้ยเอ๊ะ
喵吼零耶靠，零喵吼零耶靠，喵吼零耶靠，
จะเอ๊ะ น่ะน้ำเมียวลิงเงเฮียวนะ
喵吼零耶靠，น้ำแมว
นะน้ำเมียว
เชียนฟู่
เออ
นะ น้ำแมวอ่ะ 你看你看
อืม น้ำเมียวลิงเงเฮียวนะเออ
喵吼
เอ
吼零耶靠，
อ
喵吼零耶靠，喵吼零耶靠，
น้ำเมียวลิงเงเฮียวโอ้น้ำเมียวลิงเงเฮียวนะอ๋อ
喵吼零耶靠，น้ำแมว 零เออ好
โอ้น้ำเมียวลิงเงเฮียวโอ้ เนอะน้ำเมียวลิงเงเฮียวเอ๊ะ
好吗？
นะ
เอ้
น้ำเมียวลิงเงเฮียวน้ำเมียวลิงเงเฮียวจับแน่นลูกคำเมียวลิงเงเฮียวน้ำเมียวลิงเงเฮียวน้ำเมียวลิงเงเฮียวน้ำเมียวลิงเงเฮียวเนาะเนาะ
ย 好吗？好吗？嗯嗯，好吗？
น้ำเมียวลิงเงเฮียวนะ
好吗？先付好吗？好吗？
หัวเราะใหญ่เออชอบใจเออ เออน้ำเมียวลิงเงเฮียวเนาะเนาะ
喵นะเชียนฟูนำแมวฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม很棒啊！
ผมมามาสัวน้ำเมียวน้ำเมียว
เชียนฟูส่งมาม่าสัวมา哎呀怎样？啊，你那喵嘛？哦吼哦吼，嗯嗯，
อืม
要不要？那喵要吗？要吗？好吗？好吗？
อืมน้ำเมียวลิงเงเฮียว
你是奶奶的吗？啊？
เพิ่งซิเสร็จในนายซิในนายอีกแล้ว <laughs> เนาะ <laughs> เอ้ย
ดูถือลูกประคำเก่งจัง
ถือแน่นเลยแหละคนนี้
อืม
อืม อืมโอ้ โอ้โอ้โอ้ จะยืนเลยครับอืมอืมอืมเอาเอาเอายืนยืนเอาอืมอืม อืมอืม เออเออเออ ไม่ยืนไม่ยืนไม่ยืนปล่อยปล่อยปล่อยนะอย่าจับนะ
ปล่อย
ไม่ได้จับนะไม่ได้จับนะ
อืดอ่า อ่า好吗？
เออเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะ
好不好？
ฮะ
嗯，
ฮะ
好不好？今天好吗？
เป็นยังไงฮะเป็นผู้นอน้ำเมียวน้ำเมียวใช่ไหม
嗯，好吗？嗯，好吗？嗯，好吗？好吗？
มาอุ้มไปนะ
好吗？嗯，好吗？เป็นผู้好吗？
โอ้
嗯，
เออโอ้ เทียนผู้
大妈妈呢？啊，要同妈妈说话吗？要吗？要同妈妈说话吗？要不要？那喵，同妈妈那喵哈。哦，今天是什么？哦哦哦哦哦哦，สำลักอืมอืมอืม อะไรติดคอคะ เน้นเน้นเหรอคะ เน้นเน้นเหรอคะ เออเน้นเน้นเหรอ อืมใช่ไหม อืม อ่า今天น้ำแมว
อยากกินอีกแล้ว <laughs> อ๋อ อ้าปากเนี่ยกินอีกแล้วเนี่ยฮะ
ลิ้นลิ้นเริ่มดุนอยากจะกิน <laughs> 嗯，เชียนฟู要吃哈，要洗奶奶，要洗奶奶，是吗？要洗奶奶嘛？嗯，要洗奶嘛？
น้ำเมียวก่อนเร็ว
啊，น้ำเมียวน้ำเมียวเชียนฟูน้ำเมียวน้ำเมียว
น้ำเมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโย
เชียนฟูน้ำเมียว
น้ำเมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโย
ปัง เห็นปังแล้ว
เมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโย
สอง
เมียวเลนเย
อืม อืม
เออเนาะ
เอาไหมเอาไหม ไหนน้ำเมียวน้ำเมียว
น้ำเมียวแล้วน้ำเมียว น้ำเมียวเลนเยโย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 เมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโย เมียวเลนเยโยน้ำเมียวฮะ
ใส่ไม่ได้ ใส่ได้แต่ข้าง
เมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโยน้ำเมียวเลนเยโย
นางเงคอน้ำเมียวฮอนางเงคอ นางเงคอน้ำเมียวฮอนางเงคอน้ำเมียวฮอนางเงคอ อ่ะ ฉันใส่ข้างหนึ่งหลุดข้างหนึ่งใช่ไหมฮะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เอามาจับไว้ฮะ เอามาจับไว้ฮะ
หนูยุ่งอะไรกับหนู เย็นฟูเนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวอารมณ์เสีย โยเลนเยโยได้แล้วสองครั้งโอ้
น้ำเมียว
เอาเข้าปากแล้วโอ้ยิ้มใหญ่เลยเชียนฟู
น้ำเมียว น้ำเมียว
โอ้น้ำเมียวน้ำเมียวเร็ว
เห็นป้างแล้ว
โอ้น้ำเมียวสไตล์เขาเข้าปากดูสิ
มีของกินใหม่
โอ้
อืม 全部哦，要要行，啊啊，不要了，不要了，啊，不要了，
โอเค โยเลนเย
嗯。